สบายดีทุกคนนะเมื่อวานมาเจอกับช่องอัลลันเอ็มทีเดอหลังจากที่เ <S <S ทาไปเลยถ่ายคลิปมาด้วเนาะอืมเอากระคาเวียกสางงานเนาะเหตุหลายอย่างเนาะเหตุทั้งเวีเยกเฮือนเวียกซานใส่เสาโซลาเซลล์ในสวนเนี่ยแล้วก็เหตุรถไฟฟ้าให้หมู่อยู่เนาะให้ลูกค้าไฟฟ้าแกนฟิลโน,โนแล้วเาจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ <S 1> <S 1> แต่ว่าเมื่อวานบวชเป็นเรื่องนั่นที่เราจะมาบอกทุกคนเนาะ <S <S เรื่องมื่อวานก็คือว่า พอมีข่าวดีนะเป็นแบบข่าวดีสำหรับสำหรับคนดีพร้อมที่จะมีและเป็นข่าวลายสำหรับคนทีพร้อมที่จะมีเนาะเออนั่นก็คือเด็กทุกคนแทนแทนแทนเราจะเป็นพ่อคนเด็กทุกคนอืมสวัสดีวันนี้เนาะ ช م م ic, ่วงนี้ ns, wheels, tennis, <communion Samantha. S 1> เมียเขาแบบงุดงงิดอย่างเงี้ยตลอดเลยเฮ้ยช่างก็ะพิดเปิดไปเปิดเขากูโมโหแบบเมียเป็นยังไงบิดาแต่หายแต่ยังนั่นก็บิดาพิษนอนก็คืนกับโบโซนกันเลยนะแต่เก่าเนี่ยอุ้ยนอนกอดกันทุกคืนมาบัดเดี๋ยวบัเฟื่องบัยังเลยอุ้ยแปแปลกนะหนอกใจอยู่จ้ามีผู้บ่าวหน่อยบ่ก็เลยว่ามาลายมือเนาะหมือลายมือเนาะ ม,มันแปลกมาลหลายมือนแต่วามืม่อนี่แหละที่มันแบบว่าดูสึกงหายเขาแล้วก็เลยเพิ่นกเ็เลยแบบว่าลองแตดเบิง่งเนาะเป็นอาการของแมมมาราะทุกคนเนาะแตดมาปุ๊บเนาะนี่ใจเบิ่งเด้อแตดมาทั้งหมดนะดูดิชัดเจนทุกอันเลยประมาณหาอันเนาะ อันหน่อยสองอันใหญ่หนึ่งเอออันใหญ่อีกสองอันหน่อยสามชัดเจนไหมทุกคนดูสะต่อไปน,อนี่ไปสี่บบเดี๋เป็นพอคนแล้วแต่ว่ามุนียัาจะไปจะพายแม่มึงมีไปหกได้หน่ยังทั้งหกแต่เอาสองผเมีอะ เออนี่เอาก็ะสีเทียมลงไปเก็บเงินเนาะตอนนี้ก็พ่อแม่ก็ยังไปขึ้นเฮือนใหม่อันนอยูุบนบานอยู่แหละเนาะลูกค้าตลาดวันนี้เอาสีเสื้อผ้าิ่นเนาะวัพนี้นยังบุ้งอยู่ด้วยเสื้อผ้ายพ่อแม่พ่อเท่าน้องเออเดี๋ยวสิโทรหาติตาพ่อสิทโทรหาแต่ละคนเอาเนาะสิบอลลงกลุ่มเนาะลงกลุ่มมันแบบเฮ้ยบุกหักนะ หาแต่ละคนแต่ละคนเอาเนาะเออใช่าเบิ่งว่าไพนเนอสิทธาสปอร์ตร้าน,น,าน,นเฮานน่เนาะเออร้านเฮาอะสปอร์ตลูกร้านเขาจบจากได้มาหลายเดือนเลยสมใจระบาทมีมีแต่ว่าชีฮาเหตดจังได้เนาะชีไปว่าเตรียมพร้อม ือลูกของฉันขนาดท่ากระตั้งแล้วนี่ยังโมโหจากเดือนจากหมืน่นนี่แต่ว่าคิดไปก่อนแล้วครับนี่ยโมโหทำยิดตอนอเศร้าเนี่ยแบบปูน้ตา,ตาจนออกทุกคนเลยโบกี้ทัมปิชิมาแบบนี่นะทั้งแบบมือรุ่นนะี่ยมันบูมาบนมือของมันรุ่นนี่แบบอุ๊ยแหล่น้ำตาซึมเลยโบกีม้มันเสียใจเไยมันแบบปลื้มตื่นตันนะทุกคนเนาะไอ้ที่ชมก็มาแล้วตั้งสื่อไว้ตั้งแต้ขบกันโพ จักซ้ำได้เอออ่ะเราจะไปคอโตเหต็ดเบี้ยงยังก่อนเนะทุกคนเนาะและบัดพ่อแม่มาแต่สวนเออมาแต่นึ้นทันใหม่เราจังสีาไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนะทุกคนเนาะเอออ่ะเราไปสิไปหาเ,เ,เห็ดเบียยเห็ดงานกัอน,นถามเพิ่นมาเนาะทุกคนเนาะถามมาเหมือนกันเนานะแบบปฏิกิริยาของเพื่อนที่เป็นอะไรเนาะเออไปอ่ะทุกคนตอนนี้เราจะมาโทรหาน้องก่อนเนาะ แต่ว่าชีบบอกแบบบอยบอยแม่เด้อชโโโออีโทรหาโทรศัพท์เมียโทรเออแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโทรหาไปก่อนเนาะโทรหาลิศเออโทรหาลิศก่อนใช่เลยฟีดลิศเป็นอย่างเด้อหาบ,บุเนาะ 2000 years later. thousand two จะรับสายไหมเนาะอออ <c oughs> เอาเป็นว่าถ้าเขาตื่นท้าเขายัางต้นช่วยเพื่อนแล้วเนะาะจังจิโทรบัดเดียวบที่กระิบอกพ่อแม่ก่อนเนาะเขาตื่นอารีดก,กระคาล,เนะาลมเหยักเนาะจะลมยังอารีดไว้อิซิปนาที่อยู่สันเด้อืออ่ะจังนาจังว่า เเปปนิิิาาลตะะ่ะทุกคนตอนนี้พ่อแม่เราก็มาแล้วเนาะมาก็ใส่ครับซื้อยาเห็นไหมเท่านะการจะมาเบิ่งปฏิกิริยาของเพื่อนนีาจะเป็นแังได้ยังมาก็มาใช่ไหมมาตั้งแต่ไปขึ้นเฮือนใหม่ค่ะตลาดเฮือนใหม่แต่ไฟแจ้งแจ้งก็

แนแน่นอนไมตลอดกูตื่นเต้นจรงเลยวะเ่ามผู้เรียนหฮวยวะชีพลูกเป็นของตัวเองแล้วเป็นบ่มชได้ร้านเพิ่มดีแล้วดีใจมันได้เด้อเตรียมเรียงหักษาตัวเองเตรียมเรียงหักษาตัวเองเพื่อยังเพื่อว่าเจ้าชีมีลูกเป็นของตัวเองแล้วเจ้าชีมีครอบครัวแล้วสมบูรณ์แบบแล้วเตรียมเตรียมรายได้ไปโปรให้ลูกพร้อมความประทึกถามความประทึกตอนตอนเจ้าไใจฮัลทบิด หัวตัางคันคงสุดกันเลยก็ดีใจแค่ไหนท้ามีฟ้าต้องเป็นเวียดทีนักอึ้งต้องต้องเกี่ยวกันหลายอย่างเพื่อให้มันพอบคอยู่ได้บอก่าทามตอนตอนจะคงจะก็ถือพานะก็ตอนนั่นแหละแต่ด้วว่าต้องมีเวียดเพิ่มนักนักอึ้งวะจะดีใจต้องเกี่ยมแผนจากติดเคยเป็นนั่นเที่ยวเทรหมูโคูสิบก้นต้องตัดออกให้เหลือคนเดียว เปลาจังสีไปชวนไปบอกไปทำไปเท้าไปทำเทาเดี๋ยวพ่อบอกเราได้เออเดี๋ยวพ่อบอกอิตาพ่อเขาเปนหุนดีแล้วดีแล้วได้มีตัวอากได้มีอะไรตัวน้อยๆเพิมดีานถอสงอยู่อะเดี๋ยวจะโทรหาน่องจะ้องไปสวนไ มันเทิงชิลองมาทำน,น่องทรายครับไงถ่กท้ายกล้องนี้ถยกล้ออองเถ่ายเองเออถักท้ายรถสบายดีเออเขาจะจะเบิอเกอะไรเป็นแม่ยังจับเมั้งแม่ยังจะกินมันเปแม่ยัง <laughs> <laughs> เอากระชากเจ้าจะกินมันเปแม่ยัง เอาจจมาตอบอยู่อาจจะีินมันเป็นยังจูจักมันเถอะหูจักอยู่อาจจะกูหูจักผิดนมมหูเลยอาจะกูหูจักกลป็นยังกลเป็นโควิดหรอโควิดเนี่ยกินตะวันว้นเสียเยจะคิดอะไรกันะีมเป็นยัง Hả? Bây dạy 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 có dạy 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 có dạy dạ dạy cứ dạy dạy dạ เดี๋ยวนี้ก็พัลลังค์ก็ะย็คเนี่ยงงอเยู่ในขี้เขาจะจะได้เรียนลูกใครละจะคิดเป็นผู้ชายหรือคุณยิงจะยากเป็นผู้ชายหรือคุณยิงผู้ชายฮะผู้ชายเป็นเจ้าใหญ่ให้เป็นผู้ชายมันจะได้เหลุดกระหมูเลยเพื่อเพื่อเจ้าใหญ่เพื่อลูกของใหญ่เจ้ากระเถาเลยเจ้ากะเอาเมียแล้วข่อยเบิ้งเตรียมเลยเตรียมเลี้ยงหลานเลยมอนั้น จะสิริปินยังจะคอยายอ่อาวแล้วเ,เ,เป็นอ้าวอาจจะเป็นน้องอ <c oughs> ก่อยจากตัวเป็นอา้าวอ้านัน <c oughs> <c oughs> จะดีใจแทนคอยอยู่จะจะดีใจอยู่บ่สิริลัง <c oughs> ตอบม่ได้ตลอดมากระพิจเพลิดกระมูลได้นเลยนทำกัน <c oughs> โมดเดลีคนเดียวเลยนะบันนี้โสมหนาเงียบได้ดิโอเคเดี๋ยวยังอีกสองสาวเนาะถ้าเป็นปฏิกิริยาทุกคนรลังกากที่ว่างแพ้มสุภัยนองสุภัยนุ่งแม่หูกรดมูแม่รู้ทั้งโลกรู้อะโกยแม่เป็น ไปเขียนลงกลุ่มว่าหับร้านน้อยคนที่สองเฉยๆแผนแตกเลยก็เลยโบนเมน้นคข้ามาเซอร์พรส์นะอ่ะระยะละคือว่ามื่อ,อก,กี้เอาการเซอร์พรส์เขาเอง,องนี่แหละเออแล้วก็บเอฟซีบางคนกับเซอร์ไพรส์อีโบ <c oughs> เห็นปกก็คือชิบุลเซัรพรส์เลยแหละเอออ่ะเอาการเซอรได้เป็นพอ่อคนแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้เขาจะไปหับพอแม่ของเมียมาทําบุญเนาะเพราะว่าพอดีมื่ออื่นพาอาจารย์แซม สีมาขึ้นเฮือนสีมาเวสันอันพัตหารนยังจากอย่างเลหละครับว่าผมเป็นเดาวตะโกนเนาะเออก็เป็นมือสันวันดีเลยต้อนรับร้านน้อยคนที่สองผันหวานอลไมาเกิดปีมังกรอะไรอุ้ยโชคดีที่วันนี้เออที่ปีนี้เป็นปีมังกรปีของเฮาเลยเนะฮะก็เกิดปีมังกรกันเนาะพอดีลูกเราก,ก็เกิดปีมังกรแต่พวกฉันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเดาวตะโกนเนาะเพราะว่าฮักกัดช่วยฮักกัดหัววัติดยังบุหัวาจากเดือนจากใดเนาะ เรานี้ก็พาเมียม,มาอ่ามากวดเนาะอยู่คลินิกแถวบ้านนี่แหละคนมันหลายนะทุกคนเนาะเอากต่เตรียมสิไปรับพ่อแม่ของเมียนนะเผื่อดีใจได้เผื่อไหนเผื่อจะได้ร้านเลยเด้อ,อ,อใครอยู่งหรอกซิมมีคนเลี้ยงซอยอยู่หรอกอ่ะไปเจอกันอยู่เซโนโนะทุกคนเนาะตอนนี้ฝนคือชีตกเนี่ยเมื่ออื่นนี่น่าจะตก ชี้หายไม่ได้คบตกอนะาจารย์ชิมาอ่ะทุกคนไปเจอกันยู่พุนแล้วเนาะถามว่าเบิ่งพ้นกวดนะว่าต้องเหตุอดดจังใดจังใดเนาะแฝากทองเนาะไดเออปะ่ะโอปะ้ป่ะไรเถื่อนเลย